ปฐมบุรุษแห่งยุคตอนที่ 7 ต้นไม้ที่มีปัญหา แปลไทยโดยเพจบาทเดียว ข้าวันนี้เราต้องฆ่าหมู่บ้านหมาป่าไม่ให้เหลือสักคน
ข้าเป็นคนของตระกูลอวีนะพวกเจ้ากล้าลงไม้ลงมือกับตระกูลอวีงั้นเหรอพวกเจ้าไม่กลัวหมู่บ้านถูกทำลายแล้วหรือไง
ใช่แล้วใช่แล้วจริงด้วยจริงด้วย
ยังดีแฮะที่คนพวกนั้นกำลังวุ่นวายอยู่ แต่ต้องทำให้คนพวกนั้นไม่ผิดหวังล่ะนะ ผู้อาวุโสคงต้องฝากเสี่ยวปูเตี้ยนไว้กับท่านหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าจะต้องแอบลอบเข้าไปในหมู่บ้านสักที จากนั้นก็รอให้พวกผู้อาวุโสเสี่ยวปูเตี้ยนกลับมา พอถึงตอนนั้น ตัวข้าก็จะทำเป็นสงบลมปราณอย่างสุขุม แต่เกรงว่าเสี่ยวปูเตี้ยนจะไม่ยอมตามมาด้วยนี่สิ ในที่สุดก็ได้มีสิทธิ์คนแรกสักทีลาลาลา ต้นไม้นี่ได้ข่าวว่าไม่มีพลังชีวิตแล้วไม่ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้ยังจำได้ว่าต้นไม้นี่ไม่มีดอกเลยสักใบนี่นะ น่าสงสัยมาก พอตื่นขึ้นมาดูเหมือนจะมีของกินเพียบเลยสินะ เสียงนี่มัน
อ๋อฮะนั่นมันอะไรอะฮะอะไรละอองสีแดงพวกนี้ อ่ะฮะใบไม้นี่เกะกะชะมัดเลยปัดแม่งอ่ะฮะอะไรติดที่หัวอ่ะอ่ะอ่ะ เหลือแต่ซาก
อ๋อฮะแย่แล้วบนหัวพวกเรา วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือข้าจะปล่อยเอาไว้ เชื่อแล้วต้นไม้นี่ งานเข้าแล้วสิ
ต้นไม้เซียนต้องเป็นต้นไม้เซียนแน่ๆต้นไม้เซียนปรากฏตัวขึ้นแล้วค่ะขอบคุณมากต้นไม้เซียนขอบคุณมากที่ช่วยหมู่บ้านเราจากหมู่บ้านหินมาไว้และให้รอดจากวิกฤตครั้งนี้
ขอบคุณมากต้นไม้เซียน ขอบคุณมากต้นไม้เซียน
ขอขอบคุณที่ต้นไม้เซียนช่วยปกป้องต้นไม้เซียนเป็นผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านหินของพวกเรา
เฮ้ยอันตรายชะมัด เกือบถูกหัวหน้าหมู่บ้านเจอเขาให้แล้วสิ แต่ต้นไม้เก่าแก่นี่ก็ไม่ได้มองทุกคนเป็นศัตรูนี่นะ แต่นี่มันมองทุกคนเป็นอาหารมากกว่า แต่จะให้ผู้อาวุโสเฉินฆ่าแบบนั้นก็ไม่ง่ายนักหรอก กว่าจะหาตัวเจอไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ หาสิทธิ์สักคนแบบนี้แต่ต้องกลับไปเจอเรื่องยุ่งยากอีกด้วย ระบบเปิดรอบ1 เดือน กล่องสุ่มวงล้อเริ่มทำงาน